เพราะอะไรการเลือกตั้งอบจ.จึงต้องออกเสียงลงคะแนนใหม่ การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หากจำเป็นจะต้องมีการออกเสียงลงคะแนนใหม่ เป็นเพราะเหตุผลอะไร ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หมวด สิบสี่ ข้อ สองร้อยสอง ได้กำหนดไว้ว่าให้คณะกรรมการการเลือกตั้งสั่งยกเลิกการเลือกตั้งของหน่วยเลือกตั้งใด และสั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่ในหน่วยเลือกตั้งนั้น เมื่อมีเหตุดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีบัตรเลือกตั้งชำรุดหรือสูญหาย หรือการนับคะแนนเลือกตั้งต่อไปจะก่อให้เกิดความไม่สุจริตหรือเที่ยงธรรมตามมาตรา หนึ่งร้อยสาม แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง มีบัตรเสียเป็นบัตรปลอม และมิได้มีหลักฐานอันแสดงได้ว่าบัตรปลอมที่พบนั้นมิใช่เป็นวิธีการในการทุจริตการเลือกตั้ง หรือทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริต หรือไม่เที่ยงธรรมตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่ แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม ผลการนับคะแนนเลือกตั้งปรากฏว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ออกเสียงลงคะแนนตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ นี่คือสามเหตุผลที่ทำให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำเป็นต้องมีการประกาศให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ